รถของฉันมันเปื้อนหมดแล้วเนี่ยเธอเห็นไหมเนี่ยรับไม่ได้นะฉันเพิ่งออกมาใหม่ด้วยนะทำแบบนี้ไม่ได้เลยนะ
รุ่น Limited Edition เลยนะเนี่ย
พอเลยนะพี่เสเดือนเนี้ยหมดไปเยอะมากดูซื้อแต่ละอย่างสิ เต็มกระเป๋าไปหมดเลย
เออ ใช่ ไปกลับบ้านกัน
ของคันนี้มั้ง เอาไว้นี่แล้วกันเผื่อเจ้าของเขาตามหา
เฮ้ยจ๋า
ฮะ
กระเป๋าเราหายไปไหนอะ
ไม่รู้พี่เสเอาไว้ไหนล่ะไม่
เฮ้ยเมื่อกี้เราได้ถือออกมาป่ะ
ก็ไม่รู้ถืออยู่มั้งก็มันเป็นของพี่เสพี่เสไม่ดูแลเอง
ไม่แล้วจ๋าจำได้ไหมไงไม่รู้ว่าทำตกหรือว่าถือออกมาหรือยังอะ
ไม่ ไม่รู้พี่เสลืมไว้ตรงนู้นหรือเปล่า
ยังไงก็ต้องกลับไปดูอะ
โอเค
ของแพงมากนะนั่น ไม่มีเลยอะจ๋าแล้วเมื่อกี้ก็แบบถามพี่เขาเขาก็บอกไม่เห็นอะ
อืมปิวตกที่ไหนไม่รู้
พี่ว่าพี่จำได้คือพี่ถือมาแล้วแล้วก็ใส่ในมอไซค์
อืม
แล้วมันน่าจะตกหรือเปล่าอะไม่แน่ใจอะ ถ้าตกก็คือน่าจะอยู่แถวข้างทางอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิพี่เส ใช่
ไม่ก็บนถนนอะ
โอ้ยอ่ะอ่ะพี่เสกินกิน ไม่มีอารมณ์กินแล้วเหนื่อยก็เหนื่อยต้องมาหาของให้พี่อีก
ตกตรงไหนอะ
พี่เสนุ่นมันกระเป๋าเราหรือเปล่าน่ะ
เฮ้ย
อ้าว
โม หนูลืมกระเป๋าไว้หน้ารถเหรอลูก
ไม่ใช่ของหนูนะคะแม่
ไม่ใช่ของหนูละของใครใครจะมาวางหน้ารถเราล่ะลูก
เขาลืมหรือเปล่าคะหรือว่า
แต่เป็นรถเรานะลูก
ยังไง นั่นน่ะสิ
งงงของใคร
เฮ้ย
โอ๊ย
เอ้ย
นี่มันยังไงเนี่ยฮะ
อะไรเนี่ยอะไรของคุณคะเนี่ย
แล้วอยู่จะมาขโมยกระเป๋าคนอื่นได้ไงอ่ะรู้ไหมในนี้ราคาเท่าไหร่
อะไรเนี่ย
นี่คุณคะ
ใครขโมยคุณ
พูดดีๆค่ะคุณ
ก็ถืออยู่กับมือไม่ขโมยได้ไงอ่ะ
นี่กระเป๋ามันอยู่หน้ารถนะ
นี่มันรถของฉันค่ะกระเป๋าของคุณนั่นแหละมาวางทำไมตรงนี้
ใช่
แล้วจะรู้ได้ไงแล้วถือทำไมอ่ะ
เอานี่คุณ
อย่างเงี้ยคือจงใจจะขโมย
นี่กระเป๋าคุณนำมาวางหน้ารถลูกฉันได้ยังไง แล้วยังมากล่าวหาอีกว่าลูกฉันขโมยใช่
แล้วคุณถือทำไม
เอ้าจะไม่ให้ถือได้ยังไงก็มันอยู่หน้ารถน่ะ ฮะ ไม่มีเหตุผลเลยนะอยู่ดีก็มา
แล้วถ้าไม่ใช่คุณแล้วใครจะขโมย
นี่ถ้าคุณจะถามว่าเป็นกระเป๋าคุณน่ะคุณก็ตอบดีๆก็ได้ถามดีๆก็ได้มากระชากกระเป๋าแบบนี้ใช้ได้ยังไง
อ่ะ
คุณคะ อย่ามาขึ้นเสียงใส่แม่ฉันค่ะ
แล้วถ้าไม่ใช่คุณจะเป็นใครอะ ฮะ
นี่คุณใครเขาอยากจะขโมยกระเป๋าราคาถูกแบบนี้คะคุณแม่ดูสิ
ทำไมดูถูกกันแบบนี้ล่ะคะ
เอ้ยแก
โอ๊ยคุณแล้วคุณมาว่าแม่ฉันทำไมล่ะ
โอ๊ยแล้วทำไมพี่ทำไม
รถของฉันมันเปื้อนหมดแล้วเนี่ยเธอเห็นไหมเนี่ยรับไม่ได้นะฉันเพิ่งออกมาใหม่ด้วยนะ
ทำไมทำแบบนี้
นี่ไม่ได้เลยนะ
นี่มันเกินไปปะ
อย่างเงี้ย สกปรกมากค่ะคุณ
เฮ้ย
เกิน
แม่ค่ะ
รถเลอะหมดแล้ว
นี่มันเกิน
โอ๊ยอย่ามาทำพี่ฉันนะ
โอ๊ย
โอ๊ย
คุณคุณแม่คะ
เออคุณครับคุณครับมันเกิดเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอพอดีว่า
อีสกปรก
นี่ รถเลอะหมดเลยอะลูก
คือคือพอดีว่าผมเห็นกระเป๋าใบนี้มัน ตกอยู่บนพื้นนะครับก็เลย
กระเป๋าใครก็ไม่รู้อยู่ดีก็มาวางหน้ารถแล้วอยู่ดีก็มากล่าวหากันเนี่ย
ผมผม
อย่าทำพี่
เดี๋ยวนะ
ผม
คุณเป็นคนเอามาวางบนรถใบนี้คันนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับพี่ผมเอา
เห็นไหมคุณ ดูสิคุณแม่ค่ะรถของหนูมันเปื้อนหมดแล้ว
แล้วทำไมไม่บอกดีๆอ่ะ
แล้วทำไมไม่ถามล่ะ
โอ๊ย
ทำไมไม่ถาม
ก็ไม่บอกอ่ะ
เจอคนแบบนี้
คุณแม่คะ
ไม่รู้เรา
ขึ้นรถค่ะคุณแม่ อย่าไป เอ๊ะ ฟอน โอ๊ย ใช้ไม่ได้เลยค่ะคุณแม่โอ๊ยสกปรกหมดเลยอะคุณแม่ค่ะดูสิเลอะหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวเอารถไปล้างเดี๋ยวรถไปล้างลูก
ขึ้นรถเดี๋ยวนี้เลยค่ะคุณแม่ค่ะ โอ๊ยจะจับโอ๊ย จะอ้วก
อารมณ์ร้อนเกิดจากการขาดสติ ขาดการคิดทบทวนในสิ่งที่จะกระทำลงไป ดังนั้นก่อนจะลงมืออะไรควรมีสติและไม่ใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา